นี่น่ารักไหม <laughs> ผมเดียวกันเลยนะ อย่าบอกนะ เอาให้ดูแล้วก็ไม่อยู่อีกแล้วอะ <laughs> หน้าเหมือนกันทุกคนและนักเรียนทุกคนอ่ะมีผมแค่สามเส้นอ่ะ เนี่ยดูดิหนูให้พี่แน็กพิเศษเลยนะ เนี่ย <laughs> ตลกอ่ะนักเรียนต้องปลูกผมกันแล้วอ่ะ <laughs> มีผมอยู่คนเดียว ผมไปไหน ผมไม่มีผมน้อยเพราะว่านักเรียนเรียนหนักเครียดโรงเรียนเนี้ยนักเรียนเครียด ก็เลยแบบผมร่วง อย่าลืมเก็บกล่องนะครับ เก็บกล่อง อ๋อ เด็กชายพี่ฝนถูกหวยแน่งวดเนี้ย <laughs> นักเรียนกินผงชูรสเยอะ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้ คีย์ไหนอะ ไม่ต่างอะไรจากวันนั้น อืม อืมอืม อืมอืม อ๋อ เนื่องในวันเกิดหนูวันที่สี่นี้เหรอคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณกล่องสมบัติ จาก เด็กชายพี่ฝน เด็กชายพี่ฝนหรือเด็กหญิงพี่ฝนนะคะ หืม เรียกได้หมดครับครู อ้าว เป็น <laughs> ออกมาหาเพื่อนเสียงดัง อ่าน่าจะดังมากนะ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าเธอจะมีฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ท่อนแรกร้องยังไงอะคะ เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวย เธอบอกว่าวัน เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวัน
สวัสดี
ผมมาเช็คชื่อครับ
อ๋อมาเช็คชื่อเห็นรูปหรือยัง
ชื่อ ยัง
โอ้เห็นแล้วครับ
โกแก่นะ
โกเก๋เลยฮะ เป็นปังปอน
เป็น
โกแก่
อันนี้ผมมามาลอง test ระบบก็คือ ตอนนี้ก็คือเหมือนว่า ไม่สะท้อนไหมครับ
เวลา
เวลานะพูดหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ๋อ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เหมือนว่าก่อนหน้านี้มันไม่สะท้อนแล้วอยู่ๆวันนี้ก็สะท้อนผมก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
เกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้นหนู
ไม่ทราบเหมือนกันนะอาจจะเป็นที่
โทรศัพท์ตก
น่าจะแต่จริงๆวันนี้ยังไม่ตกแต่วันนี้น่าจะเป็นเพี้ยนนะจริงๆผมอยากวิ่งไปตามหัวหน้าห้องมาก แต่ว่าเขาทานข้าวอยู่นะฮะ
อุ้ยถ้า
อุ้ยถ้า
ร้องเพลงตอนนี้
ตอนนี้น่าต้องเขินได้ยินเสียงตัวเองอะ
เลย
โอ้โห
วันนี้
วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้วันนี้วันนี้อ่าทำงานส่งหัวหน้าห้องครับ เป็นสองเพลง เขียนเพลงให้หัวหน้าห้องไปสองเพลง
เหนื่อย
เหนื่อยเลย
ใช่ครับ จริง ๆ มีเพลงที่เขียนถึงอาจารย์ด้วยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
เพลง
เพลงอะไรอะคะ
ไม่บอกครับ เดี๋ยวผมโดนหัวหน้าห้องบีบคอ
เพลง
เพลงนั้นเหรอ
อ่าใช่ครับ เพลงนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงไหนผม spoil ไว้ก่อน
ใช่
ใช่เพลงเดิมเหรอ
น่าจะเพลงเดิมนะฮะ
อ๋อ
จริงๆหัวหน้าห้องก็เคยร้องเล่นไปหลายรอบแล้วฮะ
อ๋อ
อ๋อจะลองฟังดู
นี่ ส่งคำเชิญให้คุณครูนะครับผม
เสียง
เสียงสะท้อน
หรือลอง
หรือลองปิด
ปิด
ปิดไมค์
เกี่ยวไหม
แต่ถ้าปิดไมค์ผมก็จะไม่ได้คุยกับเพียนหน้า เดี๋ยวผมลองลดลดเสียงดู แต่ประเด็นคือผมอาจจะไม่ได้ยิน
เขาไม่
เขาไม่ได้ยินนะทุกคน
ได้ได้ยินอยู่ครับ
จะพูดอะไรก็ได้
ได้ยินอยู่ครับ แค่ลดลดเสียงอะไม่ได้ปิดไมค์ครับ
แต่ก็สะท้อนเหมือนเดิม
สะท้อนเหมือนเดิม ผมว่าเป็นที่ เป็นที่ระบบ <laughs> โทษระบบไว้ก่อน ไม่โทษตัวเอง
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกแล้ว
ถูก โทษอย่าง
อย่างอื่นก่อน
ใช่
ไปโทษ
ไปโทษตัวเอง
ใช่ ผมรัก TikTok ผมรัก TikTok อย่าบล็อกผมนะครับ
ใช่
ใช่ฝั่งเราสะท้อน
หรือหน้า
หรือหน้าลองปิด
ปิดไมค์
ปิดไมค์แล้วเปิด
นะเป็นไงบ้างครับ แต่เมื่อกี้ผมลอง test มาหลายรอบแล้วก็ยังสะท้อนอยู่ฮะ
หรอ
เหรอ
ก็
อ้าว
เพื่อนๆผมบอกสะท้อนหมดเลย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองเอามือถือไปจุ่มน้ำแล้วก็เอาไปเป่าดูอาจจะดีขึ้น
เออน่าจะ
เออน่าจะดีขึ้นนะคะ
น่าจะดีขึ้นนะฮะผมคิดว่า
ใช่ใช่
ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูครับเพื่อนแต่ว่าปกติไม่เป็น ปกติไม่เป็นแต่อยู่ก็มาเป็นวันนี้หมดเลยก็เลยสับสนอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ห้องครูก็สะท้อนโถถอน TikTok แล้วก็ลงใหม่ ผมจำ password ไม่ได้ครับ
ขนาดนั้นโอ้ห้องใหม่
ห้องใหม่
สร้างใหม่
สร้างใหม่เลย
โอ้โห สร้างใหม่เลย โอ้โห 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 ไม่น่าไหวแล้วครับ account เดียวก็น่าจะเกินพอ อ่า ผมคิดดูแล้วผมน่าต้องไปขโมยมือถือของหัวหน้าห้องมาลองใช้ดู มือถือที่ปลดประจำการ เพื่อเอาไว้ไลฟ์โดยเฉพาะ เอามือถือวางไว้หน้าบ้านหายแน่นอน ใช่ครับเพื่อนๆหายแน่นอนครับถ้าเอาไปวางไว้ ตอนเช้าพี่แอนน่าทานข้าวกับอะไรครับ
เออ
เออ
อะไรนะ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรพะแนง
พะแนง
อ่า
วันนี้ไป
วันนี้ไปทำบุญมา
แล้วก็เลยไป
แล้วก็เลยไปนั่งกินที่ตลาด
ข้าวอะไรนะ
ข้าวอะไรนะแกงไก่อะไรนะไม่รู้เรียกว่าอะไร
แล้วขนมครก
ขนมครก
อ่า ผมก็เป็น เอฟ ซี ขนมครกเหมือนกันแต่ผมกินไม่ได้ผมกินแล้วผมบวม
บวม
บวม
บวมใช่ครับ กินแล้ว มวลมวลน้ำในร่างกายผมมันจะพุ่งขึ้นไปไวมาก
อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้แพ้
ไม่ได้แพ้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้แพ้ฮะ
ขนม
ขนมครก
เอาแล้วโชว์ขนมครก
ยังเหลือ
หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องอยู่ไหน คิดถึงหัวหน้าห้องจังเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็นั่งเล่นกับหัวหน้าห้องอะไรหัวหน้าห้องวิ่งไป บอกทานข้าวก่อนนะฮะเพราะว่าวันนี้หัวหน้าห้องยังไม่ได้ทานข้าวเลย ไปธุระแต่เช้า
ไม่ทานเลย
ไม่ทานเลยเหรอ
ใช่ฮะ
จะเป็นกระเพาะ
เป็นกระเพาะไหม
อร่อยไหมครับขนมครก
อร่อย
อร่อยมาก
จานครับจานใส่ <laughs> จานส่ง messenger มาที่นี่หน่อยครับ <laughs> สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีครับ
กินไม่ได้
กินไม่ได้ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ขอทราบชื่อไว้หน่อยครับเดี๋ยวว่าจะไปตามหาดูบ้าง
มีช่วง
มีช่วงเช้าค่ะ
อ๋อช่วงเช้าช่วงเช้าช่วงเช้าไม่ตื่นครับ
เก็บไป
เก็บไปกินเย็น
เออ สนุกเลยฮะวันนี้ ผมก็เลยโอ้โหลุ้นอยู่เลยว่าเสียงมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมแต่เมื่อกี้พอรีรีลองปิดปิดอ่าลงไลน์แล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมแต่ก่อนหน้านี้ไม่เป็นเพิ่งมาเป็นวันนี้ก็เลยงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
โทรศัพท์
โทรศัพท์ตก
ไม่ไม่ไม่ยังยังไม่ตกครับแต่เดี๋ยวผมว่าจะไปลอง พรุ่งนี้ก็อาจจะไปลองขโมยหูฟังหัวหน้าห้องมาลองใช้ดูฮะ อาจจะดีขึ้น
อ๋อ
อ๋อลองใช้
ใช่
ขึ้นขึ้น
พี่แอนน่าได้ใช้หูฟังไหมครับ
คะ
คะ
พี่แอนน่าได้ใช้หูฟังไหมครับ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้น่าจะเป็นที่เครื่องผมแล้วแหละทั้งนั้นนะ
อืม
อืม
ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาอะไรเราต้องลองแก้ที่ตัวเองดูก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลองจุ่มน้ำ
ลองจุ่มน้ำดู
ได้ครับผมคิดว่าเดี๋ยวว่าจะลองจุ่มน้ำแล้วอาจจะไปลองแช่ในถังข้าวสารหรือไม่ก็ลอง
แล้วก็ล้างอ่ะ
ล้าง
ล้างอ่ะ
เอาไปล้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเอาไปล้างเอาจุ่มน้ำแล้วก็
จุ่มลงน้ำ
ใส่สไลด์
ใส่สไลด์แล้วก็ขัดขัดไปเลย
ใช่
ผมว่า
ใช่ค่ะ
ผมน่าจะต้องเอาเงินเดือนทั้งหมดไปซื้อมือถือ หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องทานข้าวเสร็จหรือยัง คิดถึงหัวหน้าห้องจังเลยตอนนี้หัวหน้าห้องน่าทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยแล้วผมก็มาเจออาจารย์ทานขนมครกต่อหน้า
เอาแล้วไม่หิว
แล้วไม่หิวเหรอคะ
เริ่มหิวแล้วครับตอนแรกไม่หิวแต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ
เริ่มหิว
เริ่มหิวแล้ว
ใช่ครับ
กินไหม
กินไหม
โอ้ส่ง messenger เลยก็ได้ครับชิ้นหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวผมไปหารกับทีมงานอีกสี่คนไม่ตอนนี้เป็นห้าคนแล้ว
พอดี
พอดีเดี๋ยวกิน
โอเคครับอืม
อืม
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 อืม ทรมานคนที่มีมวลน้ำหนักร่างกายเยอะเหลือเกิน หืม
แรป
แรปแรปให้ฟัง
แรปให้ฟังหน่อยครับ ตอนนี้จานนั่งกินขนมครก แล้วตอนนี้รอรอหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องยืนชกกระสอบแต่จริงๆอะไม่ได้ชกกระสอบตอนนี้ก็อยู่ในครัวทานข้าวกับคุณแม่ และตอนนี้ผมก็เริ่มจะหิวแล้วก็เริ่มจะดูแย่ เพราะว่ามันอาจจะเป็นมารยาทที่ไม่ดีที่นั่งดูคนกิน แต่ไม่เป็นไร ไม่ดูก็ได้ขอแค่เพียงได้ยินไอ้ อุ้ย เพื่อนๆผมบอกว่าไอ้หมอนั่นเข้าที่สามแล้วฮะ จริงป่ะเพื่อนๆ จริงป่ะขึ้นที่สามแล้วป่ะ อ๋อ พี่แอนน่าเมื่อเมื่อเช้าประสบอุบัติเหตุแล้วแต่ว่า อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับพี่
มอไซค์
มอไซค์มาชนรถค่ะ
มอไซค์มาชนรถ
ใช่
ใช่แล้วก็
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขนม
ขนมครกก็ไม่หก
โอเคครับ รถรถเสียได้แต่ขนมครกห้ามหกนะครับ
ใช่
ใช่
คือแบบ
คือแบบ
เบรก
เบรก
ปุ๊บหันหาขนมครก
หยิบไปอย่างเงี้ยเลยก็หก
อ่า อย่างน้อยก็ดี อย่างน้อยพี่แอนน่าก็รู้ว่าอะไรสำคัญกว่ารถ ขนมปลอดภัย จริง ๆ เพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะประสบปัญหาอะไรขนมของกินเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ต้องปลอด
เพราะว่า
ภัยไว้ก่อน
ในช่วงที่เราอาจจะเครียดการกินอาจจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น
อืม
อืม
จริง
จริงจริง
ต้องใส่
ต้องใส่ช่วงนี้ค่ะ
เฮ้อ ผมว่าผมน่าต้องลองไปหาทำขนมครกดูบ้าง
เออใช่
ใช่
อยาก
อยากทำขนมครก
โอ้โห รอบหน้าเดี๋ยว
คนบ่นเสียงสะท้อนเลย
เลยขยันพูดซะด้วย
ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่
ไม่ไม่
ผมขอโทษ
หมายถึงแอนน่าค่ะ
อ๋อเขาอาจจะว่าผมก็ได้นะบางทีนะ
เปล่าถ้า
ถ้า
เราไม่ค่อยได้ยินแน่เลย
เลยอ่ะ
เออ เมื่อกี้ผมเห็นคนวิ่งมาแต่ผมนึกว่าหัวหน้าห้องแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็น เพื่อนๆทีมงาน เขาอาจจะกำลังวุ่นวายกับการจัดงาน
แล้วนี่ทำอะไรต่อ
ครับผม อ่า จริง ๆ วันนี้อ่ะเขียนเพลงเสร็จสองงานแล้วครับ ก็เลยตอนนี้ก็เป็นช่วงว่างเป็นช่วง free time
เขียน
เขียนเอง
เหมือนแบบแต่ง
แบบ
ใช่ครับ เขียนกับน้องน้องออฟอีกคนหนึ่งฮะช่วยกันยำเพราะว่าบางทีเหมือนเหมือน เหมือนในหนึ่งเพลงเนี่ยเราอาจจะใช้ถ้าเป็นคนเดียวบางทีอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราตันเอาล่ะอาจจะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกเราก็เลยอาจจะต้องมี partner มีทีมงานในการช่วยแบบว่าเอ้ยพี่ถ้าเกิดว่าต่อด้วยเป็นประโยคนี้เป็นอะไรอย่างนี้เป็นยังไง ก็จะช่วยให้งานเร็วขึ้น กับอาจจะได้ mood ที่แบบว่า ช่วยกันคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม ต้องแรป
ต้องแรป
อีสาน
อีสานด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวผมขอช่วงเวลาในการ ศึกษาก่อนนะครับ
ถาม
ถามได้ค่ะ
อีสาน
อีสานสบาย
ได้ครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยภาษาอะไร เอ้ยไม่ใช่สงสัยคำไหน เดี๋ยวค่อยไปถามนะฮะ
ได้เลย
ได้เลย
ผมอาจจะต้องไปขออนุญาตจากหัวหน้าห้องก่อน ว่าผมสามารถถามภาษาในการเขียนเพลงได้หรือไม่ครับอะไรอย่างนี้วันนั้นวันนั้นมันเที่ยวสงกรานต์เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกค่ะ
อยากได้
อยากได้ปืนฉีดน้ำค่ะ
อุ้ยแต่จริงๆวันนั้นก็คือแบบว่ามีปืนฉีดน้ำเพียงพอสำหรับทุกท่าน แต่ปืนฉีดน้ำที่เพียงพอคือปืนฉีดน้ำที่ใส่น้ำเองไม่ใช่แบบเป็นปืนออโต้
อ่า
ก็คือวันนั้นนะผมเจอปืนฉีดน้ำที่เป็นออโต้ใช่ไหมผมเอามากอดไว้เลยพี่แอนน่าก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมเนี่ยถือหิ้วไม่ให้ใครเลย
เออห่วง
ห่วงมาก
หวงมากหวงมากเพราะว่ามันง่ายต่อการเล่น
จริง
จริงง่ายจริงอ่ะ
ใช่ก็คือแบบว่าวันนั้นคือเราหมั่นไส้ใครเราก็คือเราเดินเราเราก็กดไกล
ใส่เลย
ใส่เลย
ใช่ แต่ในขณะที่อีกฝ่ายเขายังต้องแบบว่ายังปั๊มยังอะไรเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบ
อ่าจริงจริงจริง
โคตรแย่เลย
แล้วมีเสียงด้วย
ฟิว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 
ใช่ใช่ฮะ feel feel เลย คือมันมากวันนั้นมันมาก วันนั้นนี่คือยกเวทีให้กับอาจารย์เลยนะฮะ
ขอ
ขอขอไปขโมยเวทีนะคะ
เดี๋ยวผมอ่าปรึกษาหัวหน้าห้องก่อนนะครับผมว่า
ปรึกษา
ปรึกษาเขาจะเรียกว่าขโมยเหรอคะ
อ่าก็ปรึกษาก่อนนะครับว่าให้ขโมยได้ไหม ถ้าขโมยได้ก็ให้ขโมยไปเลยครับ ผมรบกวนอ่าแพ็คหัวหน้าห้องผมใส่กล่องกลับไปเลี้ยงดูด้วยครับที่บ้าน
ก็อยากได้
ได้ไม้ด้วยค่ะ
อ๋ออยากได้ไม้ด้วยนะฮะ
ขอสีชมพู
ขอสีชมพูอันนั้นน่ะ
ที่ท้องวัน
ที่ท้องวันนั้นน่ะ
เนี่ยนะผมจำได้ว่าที่นี่มีไม้หลายสีมาก แต่ผมยังไม่เคยเห็นสีชมพู หรือว่ามันมีสีชมพูแต่ผมไม่เคยสังเกต
มีสีชมพู
อืมวันนี้หัวหน้าห้องก็แต่งตัวสีชมพูนะครับธีมสีชมพูเลย
ตีมสี
ทีมสีชมพู
ใช่ครับ ตั้งแต่เสื้อไปยันกางเกง
จริงเหรอ
ตัวอ่าเพื่อนๆผมบอกมีไม้สีชมพู อ่า เพื่อนๆโอ้ไอหมอนั่นหนึ่งจุดห้าเอ็มอันนี้อันดับสาม
อันนี้คือ
อันนี้คือ
สิ้นสุดการ
การแข่งใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ผมแทบไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ <laughs> ฟังแต่เพลง <laughs> ไม่ค่อยได้ดูกติกาเลยเท่าไหร่ครับ ติดอันดับสามเสียงที่สี่อ่า
อ่า
อ่ะแล้วแล้วอย่างนี้เขาจะมีแบบว่ารอบต่อไปไหมฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ให้เป็นเรื่องของรายการนะเพื่อนๆบางที ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไป ผมก็อาจจะโดนใบแดงมาที่หน้าบ้านนะฮะ ไม่พูดดีกว่า รักตัวเองไว้ก่อน
ตอนนี้นั่ง
ตอนนี้นั่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่า ตรงบ่อน้ำฮะ
อ๋อ
อ๋อ
อากาศ
อากาศดีไหมคะ
อ่า ยุงเยอะครับ
อ๋อยุงเยอะ
อ๋อยุงเยอะเหรอ
จริงๆก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าแค่ว่าณบ่อน้ำตรงเนี้ย ถ้าพูดตรงๆก็คือมันคือสถานเพาะพันธุ์ยุงลายชั้นดีฮะเพราะว่ามียุงมาไข่ไว้ แต่ก็มีการควบคุมประชากรยุงโดยปลาในบ่อนะฮะ
แต่ก็ไม่
แต่ก็ไม่หมด
ก็ไม่หมดครับ แต่ตอนแรกตอนเมื่อก่อนหน้านี้ที่มันมีต้นกกก็คือยุงแบบว่าสารพัดเลย แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าใช้ห่านฟ้าทีหนึ่งก็คืออาบ
อืม
อืม
ก็คือเราจะเอาห่านฟ้ามาเทใส่ใส่กระมังแล้วเราก็จะลงไปแช่ แล้วขึ้นมาเราก็จะไม่โดนยุงนะครับ
ต้องแบบ
ต้องแบบนั้นเลย
ใช่ครับ เมื่อไหร่หัวหน้าห้องจะทานข้าวเสร็จนะ ปกติพี่แอนน่าชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
เอ่อ
เอ่อหมอล
อ๋อหมอล
แต่จริง
ำแต่จริงๆได้ทุกแนวค่ะ
ำแนวใช่ไหมครับ
แล้วแต่ว่า
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นแบบ
ชอบ
ชอบ
เพลงแนวไหน
เพลงแนวไหน
ก็ก็แล้วแต่ว่าช่วงเวลานั้นมันมีเพลงอะไรที่มันฟังแล้วมันทัชใจก็จะติดฟังเพลงนั้นไปเรื่อย
ใช่
ใช่
บางทีก็
บางทีก็
ฟังเพลง
ฟังเพลงอกหัก
ก็เหมือนตัวเอง
ก็เหมือนตัวเองอกหัก
ๆอ่าใช่ครับเป็นโอ้ feel แปลว่าเขาทำถึงเราเลยได้รู้สึกตาม feel เพื่อนเพื่อนๆบอกว่าหัวหน้าห้อง เพื่อนเพื่อนๆผมเขาอยากเจอหัวหน้าห้องแต่ตอนนี้หัวหน้าห้องน่าจะทานข้าวและอาจจะไปเคลียร์งานอื่นต่อผมไม่รู้ว่าเขาจะโผล่มาอีกหรือเปล่านะครับ ใช่หัวหน้าห้องไม่มาไม่เป็นไรฮะให้เขาได้พักบ้างเพราะว่าวันนี้เขาไปธุระตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะเพื่อนๆอืมที่บ้านที่บ้านอาจารย์มีได้เลี้ยงหมาหรือแมวไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
แพ้ขนสัตว์เหรอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อุ๊ยแต่อยาก
แต่อยากเลี้ยงนะคะ
อยากเลี้ยงหมา
อยากเลี้ยงหมา
เป็นหมา
หรือแมว
หรือแมวก็ได้
แมวก็ได้
ใช่ใคร
ใช่ใครมี
ขอค่ะ
ขอค่ะ
ไม่มีขอ
มีขอเลยค่ะ
นะฮะเพื่อนๆอาจารย์อยากได้หมาหรือแมวมาเลี้ยงนะเพื่อนๆจริงๆที่นี่ก็มีหมาตัวสีขาวนะครับผมถ้าสนใจก็มาขโมยได้
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
มีหมาตัวสีขาวนะครับผมถ้าสนใจก็มาขโมยได้ที่นี่
ขโมย
ขโมยของเวที
แล้วก็มีหมาตัวสีน้ำตาลนะฮะ
ทั้งสอง
ทั้งสองตัวเลย
ตัวเลย
ใช่ครับ แต่หัวหน้าห้องแพ้ขนแมวนะครับ
เอาแพ้คน
แพ้ขนแมวเหรอ
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมารู้ตอนที่ได้มาทำงานกับแกเพราะว่าตอนที่สมัยเจอเขาครั้งแรก ผมก็ได้อุ้มแมวของผมไปจ่อแกเลย
อ่า
อ่า
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาแพ้หรือยังหรือเขาอาจจะยังไม่พูดนะฮะ
อื
อื
ม
ม
แต่ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ผมขอบคุณคุณแอนน่ามากเลยครับ ที่แวะเวียนกันเข้ามา
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวถ้ารอบหน้า เจอหัวหน้าห้องแล้วจะเนียนๆกดสุ่มไปนะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับขอบคุณ
บ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
ที่แวะเข้ามา
บายค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
คะ
สวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ส่ง ของขวัญให้ชนะสองรอบเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ชนะ